โอเค งั้นหนูไปก่อนนะ
ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีนะครับ เจอกันพรุ่งนี้
ฝันดีครับ
โอเคไหม
เดี๋ยว
หืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมา
ได้ครับได้
แวะมาหาตอน ตอนเหมือนเดิม เวลาเดิม
โอเค ผมก็อยากมีเวลาให้เยอะๆนะ
ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวหนูมาหาบ่อยๆ
ก็เป็นฝ่ายหาอย่างเดียวผมก็ไปหาบ้างดี ถูกไหม
คุณหมอครับลาบูบูผมตายอีกแล้ว
ไม่ ไม่ถูก
หืม
ลาบูบูครับ
ถูก
ไม่
ถูกครับถูก
ไม่
ถูกถูกถูก เดี๋ยวถ้าออกเวรได้เดี๋ยวไป
ไม่ หนูมาหาเองได้
อืม
มันเล่นได้นะตัวเนี้ยตัวซีเคมันเล่นได้
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาแล้วไป หลอมมายัง เพชรอะ ไปหลอมเพชรมายังครับ
ยังเลย เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนพาไป
ตีตีแล้ว โอเคครับ
เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล
โอ้โห
ลาบูบูตัวนี้มีเพลงด้วยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยไม่ไปเหรอวะ ไป
อะไรไม่อะไรครับเนี่ย เฮ้ย
ตัวนี้ขายเท่าไหร่อะครับ <laughs> น่าจะไม่ขาย อืม ลาบูบูลองพูดใหม่สิ ลาบูบูลองพูดใหม่สิ <laughs> ลาบูบูทำไมเสียงคุ้นจัง ลาบูบู
ว่าไง
อืม เว้ยแต่คงจะไม่ใช่หรอก
ไอ้เชี่ยลาบูบูมึงจะไปไหมเนี่ย
เอาไป เฮ้ยแป๊บนึง
อืม
เฮ้ยหมอชื่ออะไร ออกัส
ใช่ครับ
ออกัส
คุณหมอเข้าเวรดีกว่าคุณหมอ
ออ
คุณหมออย่าอย่ายุ่งกับลาบูบูเลย
โอเค คุณหมอออกัสครับ
คุณหมอคุณหมออย่ายุ่งกับลาบูบูเลย
อันนี้คือมีเบอร์แล้วยัง
เชื่อหนูคุณหมอเข้าไป
คุณหมอมีเบอร์ยัง
คุณหมอเข้าไป
เบอร์คนไหนครับเบอร์คนไหน
เนี่ยเนี่ยไอเนี่ย
ไม่มีใช่ไหมคุณหมอไม่มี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 
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีโอเคไม่มี
โอ้โหชัด
ไม่มีครับ
อันนี้แอบจุ๊บยัง
ป้า ป้า
ใครใครป้า
ป้า
อยากเป็น แม่ ได้
ครับ ครับ
แป๊บนึงนะ
ได้ครับได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้อันเหมือน เหมือนจะคุ้นคุ้นลาบูบูตัวเมื่อกี้จังเลย
หึ ทำไมอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่คนจะไม่ใช่หรอกมั้งป๊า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 นี่คงไม่
คุ้นเหรอ
คงไม่แต่งตัวเป็นลาบูบูหรอก
น่าจะใช่แน่
อืม หนูคง มันก็แบบว่าอาจจะแบบมีมีคล้ายแค่นั้นเอง ป้าหนูจะไปเป็นลาบูบูได้ยังไง
ถูกใช่ไหม
<laughs>
ที่ทำไม่ได้อะ
เอ้ยต่อดิสี่แสนนะหมดเลย
งั้นหนูไปก่อนนะคุณ
เนี่ย
อย่าเลย
หมอ
จี ซี เอ็กซ์ โอ
โอเคครับ
อ๋อ
เอาเอาเปล่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝันดีครับ
ฝันดีครับ พักผ่อนด้วยนะ
อ๋อตัวเอง
บอกตัวเองเถอะ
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 ตัวเองอะไปพักเลย เข้าใจ
ป๊ามาสืบแน่เลย
บ๊ายบายครับ
อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ระแวงหมดแล้วเนี่ย